ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ໝູ່ສູ່ຄົນ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບນ້ອງສົມໃຈອີກແລ້ວ. ຕອນນີ້ນ້ອງສົມໃຈຈະໄປເກັບມະຂາມພີ່ນ້ອງ, ກໍໄປຕ້ອມຫຼາຍຄົນຢູ່ພີ່ນ້ອງ, ຈະກິນສົ້ມ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີໝູ່ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ, ໄປເບິ່ງເລີຍເວີຍ ເອົາມະຂາມ. ນ້ອງມີນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີນ້ອງມີນາ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເນາະ. ຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ, ເຂົາຈະໄປເອົາມະຂາມນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ຕ້ອມ ຕ້ອມໄປເບິ່ງທາງພຸ້ນ ໄປກ່ອນນະ. ໄປເອົາ ນີ້ ພໍດີນີ້ວົງວຽນ ນີ້ທາງແຍກ ອັນນີ້ທາງບ້ານນະ. ອັນນີ້ແລ້ວກໍໄປເອົາມະຂາມນີ້ ຫັ້ນເຈົ້າຂອງພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດນະ ຂໍແລ້ວ. ບ້ານອັນນີ້ ບ້ານປະສົມໄຊນີ້ ມັນມີແບບນີ້ ຄືບ້ານປະສົມໄຊພີ່ນ້ອງ, ແບບມີວົງວຽນ ແບບທາງມີສາມແຍກ ສີ່ແຍກທາງພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນນີ້ແຍກ ຢູ່ພຸ້ນອີກກໍທາງອີກ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນຢູ່ພຸ້ນອີກພີ່ນ້ອງ. ບ້ານໂນນເຂົາຮຽກວ່າ ຢູ່ພຸ້ນນະ ບ້ານໂນນ. ອັນນີ້ບ້ານປະສົມໄຊເຂົາເອີ້ນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍໄປເກັບໝາກອັນນັ້ນແຫຼະ ມະຂາມແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມາດູນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາ ມາ ມາເກັບມະຂາມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແດດໆນີ້ ກິນສົ້ມແຊບດອກພີ່ນ້ອງ. ໝູ່ຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົາກໍກິນມະຂາມແຫຼະ.
ມີແຕ່ຄໍກັບ
ພີ່ນ້ອງ ເຂົາລົມຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແຫຼະເດີ່ນຕີບານພີ່ນ້ອງ ສະໜາມທີ່ນ້ອງສົມໃຈໄປຕີບານນະ. ມີແຕ່ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນທີ່ຂີ້ດິນ ຫີນ
ມີແຕ່ຂີ້ດິນດຸມໄວ້ໝົດ. ວ່າຊິປ່ຽນເດີ່ນແລ້ວວ່າ.
ໝູ່ກໍພູດພີ່ນ້ອງ ໝູ່ກໍເກັ່ງຢູ່ເດ້ເຂົາ ບາງທີເຂົາເຮັດຄລິບພີ່ນ້ອງ.
ແດດຮ້ອນ ຊາລົງນ້ຳເລີຍ ໂອ້ຍ ແຊ່ນ້ຳຮ້ອນເລີຍ.
ເຂົາກໍເວົ້າເກັ່ງພີ່ນ້ອງກັນ ບາງທີກໍນ້ອງ ບາງທີກໍນ້ອງສົມໃຈ ບາງທີກໍໝູ່ນ້ອງສົມໃຈຜິດພາດ ເວົ້າຜິດພາດປະການໃດ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງນະ ຕົ້ນມະຂາມບັກໃຫຍ່ໆນະ ຫົວມັນໂຜມາ. ແດດອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ນະ ແບ້ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງຕ້ອງຂໍໂທດອະໄພ ນ້ອງສົມໃຈກໍຖ່າຍລັດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຢ້ານຄລິບມັນຍາວກໍສົ່ງລົງໄວໆ. ໂດຍໝູ່ຂຶ້ນເອົາພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງການວິທີເຂົາຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ.
เขาลงมาแล้วพี่น้องหางแตนพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง
เขาย่านเนาะ เขาย่าน
นะ บางทีก็บ่เห็นพี่น้องต้องกระโดดเข้าไป นี่นะ สีโอ้ยหางแตน
ย่าน หางแตนเลยเนาะ
ไป
มัน
เขาลงมาแล้วนะ นะเบิ่งมันสิส่งให้เบิ่ง นะ ขาวๆนั่นแหละพี่น้อง ขาวๆนั่นแหละ
เบิ่งได้บ่อยบ่อยได้
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
เนาะเพิ่นจะเอาหางแตนให้เบิ่งเนาะตีเนาะ
นะเขาแหล่เลย
มันแล่นแล้วเนาะมันแล่นแล้ว
เพิ่นแหล่แล้วพี่น้องเอ้ย
ตกมาบ่ ปุ่มตกมาบ่ นั่นๆๆ
แตนบ่
เด้เนาะ
โซเบิ่งโซ นี่นี่ นี่แน่ ก็ได้แล้วเรียบร้อยก็เห็นหางแตน
กินแน่เลย
พี่น้องตอนจีจะเมื่อนะ ถ่ายอากาศงามๆอยู่พี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เมฆก้อนเมฆงามๆพี่น้อง แบพี่น้อง นะเพิ่น จัดมาเป็นแถวเป็นแถวเลยเพิ่นมือ บางทีเอามังยมอีกพี่น้องต้องขอโทษขออภัยพี่น้องบางทีน้องสงสัยก็บ่ได้ตายพี่น้อง เพราะคนลายอยู่เขา เอามังยมอยู่คนลายทาเบิ่งเด้อพี่น้อง บางทีน้องสงสัยก็บ่ได้ตายพี่น้อง ถ้าเบิ่งกินอีกพี่น้องเอ้ย จุเพิ่นเอามังยมพี่น้อง สองคนเด้อพี่น้องขึ้นนะ มังยมบักหลายๆพี่น้อง พี่น้องเบิ่งน้องสงสัยจะกินให้ดูมังยมพี่น้อง หวานพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องหวานเลย หวานเลยพี่น้องหวาน หวานแต่มันส้มนิดหน่อยพี่น้อง มันเปรี้ยวนิดนึงพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ลงเลย ไปกินชมไปเบิ่งเขาเบิ่ง จุดน้องสงสัยกินชมพี่น้องเบิ่ง นะพี่น้องหลายอยู่ ไปพี่น้องมาลุ้นกันเลย เขาคอพี่น้องเขาคอนำเพิ่นเจ้าของนะเขาขอบใจขอบใจพี่น้อง ได้แล้วเลยพี่น้องอันนั้นก็หลายอยู่นี่ได้ ไอ้ตามที่ต้องการเลยพี่น้อง
ใช่ไหมคะ ที่แน่นะ ที่แน่
มักนมพี่น้อง
ที่แน่ มันใจ
หอดเทือนอะไรพี่น้อง คือ หมู่คนหนึ่งอันนี้ก็ร่วมมือพี่น้องร่วมมือเฮ็ดคลิปกับน้องสมใจอยู่ บางทีน้องสมใจก็มีรางวัลจะให้เขาพี่น้องเตือนหน้าแหละ หอดแล้วแม่ตู้พลอยต่อมแม่ต่อมพี่น้องขอโทษขออภัยพูดบ่รู้เรื่องพี่น้อง พี่น้องลังทาเขาเฮ็ดตำอยู่ก็กินหมักตัวก่อน
ก็งงเลยห้องจะบอก
กินหมักตัวทาเขา แสบไปเลยพี่น้อง
ตั้งใจ บักตั้งใจ
สบายดีแม่
พี่น้อง
แบบคุณร้องไห้เลย
นางเอามาพริกใส่นี่ก็ตำพี่น้อง
น้องมัดบ่มาพี่น้องเอ้ยน้องมัดบ่มาถ้าน้องมัดมาพี่ดิ
ตำว่าน้องมอดประมาณพี่น้อง
น้องมัดมานี่พี่ดิเชฟเพชรให้เลย
หาย น้องมอดกับ บ่ชอบกินเผ็ดปานใด
เรามักกินแต่ของดีๆ ของมีคุณภาพ
ตำก็เสร็จแล้วพี่น้องมันจะออกหน้าตาแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง
กินก่อนนะ
ตำแจ่วพี่น้อง
จะว่าพี่น้อง
เอามาไปกินเลยพี่น้อง บ่ตั้งกล้องจับเลยพี่น้องกล้อง
นิวคนนิวไปเอามาแล้ว
ให้เรากินนะ กิน
กินอยู่กิน
แซ่บอยู่พี่น้อง มาพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ กินตำมังยมกินส้มมังยมพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
กินน้ำกันเด้อ โคตรอร่อยเลยพี่น้อง ภูเขาเลย
พี่น้องจะหมดแล้วแหละพี่น้องนะ จะหมดแล้วเนาะพี่น้อง
จะบ่ได้เงินอ่ะ
เอาตอนนี้น้องสมใจก็จะปิดคลิปเนาะพี่น้อง เอาขอบใจเด้อพี่น้องที่ กดไลค์กดแชร์ช่องน้องสมใจสำหรับคลิปนี้น้องสมใจขอลาไปก่อน
ได้มาพี่
สวัสดีบ๊ายบายเอาบ๊ายบายเลย
ได้
บาย
ได้